สวัสดีครับ ตอนนี้คอสตูม เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะขึ้นโชว์ <coughs> วันนี้เล่นเร็วครับ ว่าทุ่มหนึ่งมันสิ3 ทุ่มคือเก่าหั่นล่ะมัน ว่าเล่นทุ่มหนึ่งก็สิ3 ทุ่มคือเก่าหั่นล่ะ เลิกตี 2นี่เป็น2 โมงเช้าในวุ ตอนนี้คอสตูมเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ รอแต่เวลาทำการแสดง ก็เลาะหลังไต่เวทีหาเครื่องแต่งหน้า อันนี้สาว
อย่ามาถ่ายหนูหนูยัง
อันนี้สาวสวยยังไม่เตรียมพร้อมเลยวันนี้ทำไมไม่เตรียมพร้อม
เดี๋ยวก็พร้อมค่ะ
เดี๋ยวได้เวลาแล้วนะ
วันนี้เล่นไวไงก็เลยยังไม่พร้อมค่ะ
ฮะ เล่นไปต้องรีบใส่ชุดนะ
เอาไวอยู่แล้วมัดผมรวบผมก็จบค่ะ
เดี๋ยว ขึ้นแล้ว ออยพร้อมยัง
ยังค่ะ
ฮะ
นางเอกสาวยังไม่พร้อมเลยค่ะ
ทำไมยังไม่พร้อม
นางเอกสาวยังไม่พร้อมเลยค่ะแต่งหน้ายัง นางเอกหนุ่มพระประชากรพร้อมแล้วค่ะ
ถ้าให้ไปล้อนี่พร้อมเลยใช่ไหม
ช่วงนี้นางเอกสาวเป็นไข้ไม่ได้
<laughs> พักผ่อนร่างกาย อันนี้ห้องส่วนตัว ห้องแต่งตัวส่วนตัวนี่ ใครเข้าไปไม่ได้อะนะ เข้าไปนี่เสร็จเลย เข้าไปแล้วออกยาก
ตัวดา ยักษ์แม่น้อยมาก่อนยักษ์ มาก่อนยักษ์
ห้องนี้แต่งตัวให้ น้องผู้หญิง นี่ช่างไฟ อันนี้พระเอกโอ๊ตกำลังแต่งตัว นี่พระเอกของเราครับ นี่พระเอกของเรา แล้วมาดูน้องยูกิ นี่น้องยูกิเรากำลังแต่งตัวในช่างหนึ่ง ช่างหนึ่งสาวสวยประจำ เสียงวิหคครับ อันนี้คนแต่งก็สวยคน มาแต่งก็สวยเหมือนกัน อันนี้ทำอะไรเนี่ย ฮะ ไม่ทำอะไรผัดข้าวอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย จะผัดข้าวอย่างเดียว เยอะเดวิปักกี้ อันนี้สปอนเซอร์เสียงวิหคนะครับเนี่ย ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เรียกเดวิปักกี้ตาหงทองครับ เจ้าของแบรนด์ตาหงทอง พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วพร้อมแล้วลุย <laughs> ไหนอะ พร้อมแล้วลุยเลย เรียกว่าแม่ลูก
อร่อยอร่อยมาเด้อครับมาเด้อ พอกินยัง
แม่เนี่ยอดเขาวอดมือเด้อ
<laughs>
แม่ว่าย่ายินเขา
ว่ายังไอ้เก็บเงินไปออกให้ลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเนาะ
เออ แม่น้อยใจอย่างบ่ยอมกินเขาเลย
ทดสอบ one two
เอาเด้อ
ทดสอบทดสอบ one two.